วันที่ ยี่สิบเก้า บุคคลผู้ใดสร้างสันติผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตร มัทธิวบทที่ ห้า ข้อ เก้า
ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน หัวข้อที่หนึ่ง ขอพระเจ้าประทานความรักและสันติสุขในครอบครัวให้แก่พี่น้องในคริสตจักร ข้าแด่พระเจ้า ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นองค์สันติราช ทรงเสด็จมาในโลกนี้ เพื่อช่วยมนุษย์ทุกคนมีสันติสุข แต่เพราะมนุษย์ทำบาปทำให้ขาดสันติสุข ขอพระเจ้าทรงนำให้ทุกคนในครอบครัวกลับมาหาพระเจ้า ที่ทรงเป็นแหล่งความรักและสันติสุข เป็นครอบครัวที่ยอมให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ขอให้ความรัก ความเข้าใจ ความอดทนนาน และการยอมฟังกันและกัน ได้เกิดขึ้นเต็มล้นอยู่ในชีวิตของทุกๆคน เป็นครอบครัวที่มีรอยยิ้ม มีความสุข พร้อมที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่น อธิษฐานขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อที่สอง เพื่อระวีวาระศึกษา และการแจกข่ายชุมชน โอ้ข้าแด่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระเยซูทรงวายพระชนเพื่อความผิดบาป และเป็นขึ้นมาจากความตายในวันอีสเตอร์ เพื่อประทานความหวังใจในการทรงสถิตอยู่ด้วยกับผู้เชื่อทุกคน ขอพระเจ้าทรงอวยพร ทีมระวีวาระศึกษาสะพานเหลือง เป็นผู้จัดเตรียมอาหารเช้า และขอพระเจ้าทรงนำกันออกไปแจกข่ายให้ชุมชน เป็นการสื่อถึงชีวิตใหม่ ความชื่นชมยินดี ความหวังและชัยชนะของพระเยซูคริสต์จะได้อยู่ในชีวิตของพี่น้องชุมชนทุกคน ให้การแจกข่ายอีสเตอร์ เป็นพระพรอย่างมากมายต่อคนในชุมชน ที่จะได้สัมผัสถึงความรักอัศจรรย์ของพระเจ้า อธิษฐานขอบพระคุณในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ